วันนี้มีของดีมารีวิว เป็นของดีที่เหมาะกับช่วงหน้าร้อนหน้าฝนนะครับ ก็คือเสื้อพัดลมที่ผมขายเองนี่ ตัวกลม 69 นะครับ ในเครือของ EasyEasy6395 นะครับ ตอนนี้ผมขายเสื้อ เป็นเสื้อติดพัดลมนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมขายไปกับยอดขายที่ทะลุกว่า 1,600 ตัวไปแล้วนะครับอยู่ใน Shopee ผมจะทิ้งตะกร้าไว้ให้ไปดูได้นะครับ บอกก่อนว่ามีหลายสีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผม launch product ใหม่ออกมา งานเสื้อจะเป็นงานเสื้อเกรด A ก็คือแบบคุณภาพดีกว่าเดิมนะครับ ของเดิมผมเคยขายอยู่ใน Shopee ตอนนี้ถ้าเพื่อนไปดูตามลิงก์ที่ผมแนบให้นะ จะเจอตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมใส่อยู่ประจำเหมือนกันเป็นสีดำเนื้อผ้าแบบนี้นะครับ มีพัดลม 2 ตัวปรับ speed ได้ 3 ระดับ ใส่กับ power bank ขนาด 10,000 มิลลิแอมป์ด้วย USB Type A เนี่ย เปิดพัดลมเบอร์ 3 อยู่ได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับสำหรับเบอร์ 3 นะ นี่อย่างนี้เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้งานคืองานพรีเมียมขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูตะเข็บเย็บข้างในนะครับ เสื้อที่ผมใส่ตัวนี้เป็นไซส์2XL 3XL มันปรับขนาดได้ก็คือมันมีกระดุมยึดตรงนี้ มีกระดุมยึดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราปรับหดหรือว่ายืดได้เผื่อใครตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เห็นช่องไหมเขามีให้เราเสียบนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะ งานสวยเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตรงกลางก็มีช่องให้ใส่ จะใส่ power bank หรือใส่อะไรได้อีกนะครับ ส่วนช่องตรงนี้ที่อยู่ตรงเนี้ยใส่ power bank ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ก็มีนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ใช้ปรับขนาดเสื้อนะครับ เผื่อบางทีเราแบบตัวเล็กนะครับ ใส่ 2XL แล้วก็ยังใหญ่ไปเนี่ย เราสามารถที่จะตะเข็บตรงนี้เข้ามาเป็นกระดุมปอกแป๊กเนี่ย งานกระดุมคืองานดีด้วยนะ งานนี้บอกว่าเป็นงานเกรด A นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะแบบลดขนาดเสื้อลงไปได้นะครับ นี่นะลองใส่ให้เพื่อนๆดูดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะ แขนก็จะเป็นแขนแบบนี้ Velcro tape ปรับได้ให้เหมาะกับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ไม่มี hood นะครับ ตัวนี้ไม่มี hood อ่ะ power bank ผมใส่เข้าไปที่ช่องขวานะครับ เพราะว่าสายอยู่ตรงนี้แต่ไหนละสาย สายอยู่นี่นะครับ นี่เราก็เสียบเข้าไปครับ USB Type A ปึ๊บแล้วผมก็เก็บเข้าไปในช่องตรงนี้ เห็นไหมมันมีช่องนะครับ ช่องนี้มี Velcro tape ด้วยนะ เห็นไหมนี่ ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็เก็บเข้าไป แนะนำ10,000มิลลิแอมก็พอได้ไม่หนักนะครับ แล้วก็ตัวนี้ปรับระดับได้นะครับ ผมเปิดเบอร์แรงสุดเลยแล้วกันแล้วก็รูดซิปปิดไปครับ อันนี้ผมใส่ประจำอันนี้บอกเลย นี่ มันก็เลยตัวกลมไงเห็นปะที่ผมบอกว่ามันตัวกลมเขาเพราะแบบนี้แหละ ตัวกลม69 <laughs> ตัวกลม69ไหมเห็นปะกลมๆเห็นไหม ตรงนี้มันปรับได้นี่ผมบอกให้มันเล็กได้อีกถ้าเผื่อแบบรู้สึกใหญ่ไปนะครับเวลาใช้งานแนะนำว่ารูดซิปอย่าหมด อย่ารูดหมดนะเหลือไว้หน่อยหนึ่งให้ลมมันออกมันจะตีลมจาก ข้างล่างขึ้นบนเพื่อระบายความร้อนออกนะครับอันนี้ออกยันแขนเลยนะแขนก็อย่ารูดปิดหมดเพื่อให้ลมมันออกแขนด้วย ทำให้เวลาที่เราใส่จะได้ไม่ร้อนมาก นะครับ นี่ work เลยอันนี้สีครีมนะครับ ในร้านมี2สีนะเป็นสีน้ำเงินเข้มด้วยแล้วก็ มันก็จะดูแบบเรียกว่าอะไรใส่ อาจจะไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะครับหลังผมมันเนี่ยใส่ขี่ประจำมันก็จะเริ่มเลอะๆบ้างเพราะว่าขี่มอไซค์นะ นี่ ดูที่ตะกร้าได้นะครับ800กว่าบาท ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแต่อันนี้คืองานดีเลยนะงานเกรด A เลย นะครับแต่เพื่อนบอกว่าเอ้ยไม่เอาไม่อยากจ่ายแพง ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งผมถอดแบตเตอรี่ออก power bank ออก power bank ผมก็แนะนำ S Sucker นะ10,000 มิลลิแอมใช้ดีครับ ผมใช้ตัวนี้อยู่ กดโค้ดตอนนี้เหลือ200กว่าบาทเท่านั้นเองเกือบ300นะครับเนี่ยพอปิดพัดลมปั๊บร้อนเลย <laughs> อ่ะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ผมขายอยู่ ที่ Shopee อีกตัวหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งอันนี้มีหลายสีนะครับ ตัวผมเนี่ยใส่ไซส์ใหญ่นะครับ 2XL ตัวนี้มี hood ด้วย ตัวนี้ขายมา พักใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ราคาขายอยู่ที่669 บาท ยอดขายทะลุ ใน Shopee นี่คือทะลุ 1,000 ตัวไปแล้วนะแต่ผมขายช่องทางอื่นตอนนี้ก็คือเข้ายอดขาย 6,600 ตัวไปแล้วนะ ครับ นี่ก็มีเหมือนกัน ปรับระดับได้3ระดับเห็นไหม ปิด1 2 3ตัวนี้เป็นผ้าร่มแล้วก็กัน UV นะครับ2ตัวกัน UV นะไม่ใช่ว่าไม่กันนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตอนกัน UV เป็นยังไงผมเทสมาหมดแล้ว กัน UV ตัวนี้มีฮูดด้วยคือฮูดเนี่ยเวลาเราใส่ลมมันจะตีขึ้นยันหัวเลย อันนี้มีฮูด ลมก็จะขึ้นหูขึ้นหน้าขึ้นคอมาแบบชัดเจนมากนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกอย่าปิดหมดเหลือไว้หน่อยนึง ถ้าปิดหมดลมมันออกยากพอมันไม่ออกมันอบอยู่ข้างในมันก็จะไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าเปิดนิดหน่อยเพื่อให้ลมมันระบายไล่ออกเห็นไหมเนี่ยตัวกลม69นี่ไงนี่ที่มาของคำว่าตัวกลม69เอาฮูดออก ลักษณะเป็นประมาณนี้เห็นไหมดูดิ นี่ นะครับขายอยู่669 บาทดูที่ตะกร้าได้ผมปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ก็ช่วงนี้ผมเห็นใน Shopee เนี่ยมีการกดโค้ดก็เหลืออยู่500กว่าบาทเองนะ เพื่อนคนไหนสนใจนะครับดูที่ตะกร้าหรือที่คำบรรยายก็ได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้อันนี้ผมบอกเลยนี่เป็นร้านของผมเองนะครับตัวกลม69นะครับในช่อง EasyEasy6395 เนี่ยผมมาทำเสื้อติดพัดลมตัวกลม69ไปอุดหนุนกันได้นะครับ จะได้แบบว่ามีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอเพื่อนๆดูนะครับ กับเสื้อที่ผมบอกก่อนว่าผมเป็นร้านที่ขายดีที่สุดใน Shopee เป็นร้านแนะนำนะครับ เกี่ยวกับเสื้อพัดลมนะร้านที่ขายดีที่สุดใน Shopee ตอนนี้คือร้านผม ยอดขายใน Shopee ผมเกิน 1,000 ตัวไปแล้วนะครับ หน้าร้อน หน้าฝนหน้าฝนมาอาจจะบอกว่าเฮ้ยหน้าฝนใช้ทำไง มันอบอ้าวครับแต่ผมบอกก่อนว่ามันไม่ได้กันน้ำนะ มันไม่ได้กันน้ำนะครับแต่เสื้อกัน UV ตัวนี้กัน UV นะครับตัวนี้ก็กัน UV จริงๆเสื้อทุกตัวของผมกัน UV หมด นี่กัน UV เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะงานเกรด A ขึ้นไปอีกนะ800กว่าบาทตัวนี้669 บาท เพื่อนคนไหนสนใจดูที่ตะกร้าวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับเหมือนเดิม ชอบกดไลค์นะครับแชร์กดแชร์ไปได้กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ